สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับลายไทย studio อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปลากัดนะครับ จะมีเป็นปลากัดฮาฟมูลนะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับฮาฟมูลสีทองนะครับ โดยแต่ละตัวนะครับจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยตัวนี้นะครับ จะเป็นฮาฟมูลนะครับที่ผ่าลูกครึ่งนะครับกับฮาฟมูลหูช้างมานะครับ เป็น Super Gold ฮาฟมูลแล้วก็บวกฮาฟมูลหูช้างนะครับ ครับ แต่ละตัวก็จะราคาไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับ ราคาก็ขึ้นให้แล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่อยู่ Facebook นะครับ ว่าการแบ่งราคานะครับทำไมทุกคนถามว่ามันราคาไม่เท่ากันนะครับ ก็ตามรูปทรงนะครับ รูปทรงแล้วก็เรื่องครีบหางนะครับ บางตัวก็เป็น butterfly นะครับ แล้วก็ตัวไหนที่ราคาสูงขึ้นก็เป็นตัวที่ค่อนข้างหางทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณและก็ราคานะครับ ก็มีหลายแบบให้เพื่อนๆเลือกชมนะครับนี่ครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ เลือกกันได้นะครับอ่าอย่างตัวนี้นะครับก็จะมีครีบเครื่องที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีเขาโค้งว่าจะเป็นหูช้างฮาฟมูลที่สมบูรณ์ในรุ่นต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเอาไปย้ำเข้ากับฮาฟมูลหูช้างนะครับ ก็จะได้หูช้างที่ค่อนข้างมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมครับ อันนี้ก็ยังเป็นหู butterfly อยู่นะครับ แต่ก็ครีบเครื่องก็ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือดก็ห้าสิบห้าสิบครับ หูช้างห้าสิบฮาฟมูล Super Gold ห้าสิบนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น Super Gold นะครับ โกแบบค่อนข้างทองเลยนะครับ ทองทั้งตัวครับ ตัวนี้ไม่ไม่ค่อยจะมีทรง half เอ้ยไม่ใช่อ่าขอขอไปครับ ไม่ค่อยจะมีทรงอ่าหูช้างสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Super Gold เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับรูปร่างหน้าตาของเขานะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าได้เมีย Super Gold ฮาฟมูลงามๆนะครับ เข้าไปผ่าก็จะเป็น Super Gold ที่ Super Gold ฮาฟมูลที่ค่อนข้างแบบสวยงามครับตัวนี้ครับ ส่วนตัวผมก็ยังชอบตัวนี้ครับ